มึงฟังกูมึงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูจะไปตบเจ้าของร้านที่มันปิดร้านหนีไปเองเป็นไงจบเลยนะคู่แข่งก็ไม่มีตอบมาได้ยังของร้านไหนบอกมา
กูไม่รู้แป๊บซื้อมา
ร้านมันอยู่ไกลมากอะพอดีไปส่งลูกค้าที่สมุทรปราการก็เลยแวะซื้อมา
โอ้มึงสมุทรปราการ
ปริมณฑล
ไกลมากรอดแล้วไม่มีคู่แข่ง
อ่ะค่ะ
ไงเกิกของเบลรสชาติเป็นไงบ้าง รสชาติตกไปหน่อยสงสัยอุณหภูมิมัน drop อะ
เบล ของเธอเหรอ
อืมใช่ เอ้า จากร้านไหนเยอะแยะเนี่ย อิ้ว เชิญค่ะ
นี่ คงไม่ได้คิดมากกันอยู่ใช่ไหม
นางฟ้าอย่างพวกเราคอมเมนต์แค่นี้ไม่เป็นอะไรเลย กลับรังค่อยว่ากันใหม่
เฮ้ยแก้วนั้นของกู